สวัสดี สวัสดี สวัสดีพี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้เป็นวันจันทร์ชัยศรี สวัสดีมีชัย สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ สำหรับเช้าวันจันทร์ก็เป็นวันดี ก็ได้เตรียมการเดินทางสู่เส้นทางทางเพชรบูรณ์ก็ว่าได้ เส้นทางนี้เป็นถนนขึ้นสู่เส้นทางเพชรบูรณ์ เฮากำลังเดินทางไปอำเภอคอนสารของจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ก็ได้ไปแวะวัดถ้ำขามเวฬุวัน ตำบลน้ำอูน อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นสถานที่สัปปายะที่พ่อแม่ครูอาจารย์ผู้เพิ่นได้สร้างไว้หลายองค์หลายตน ซึ่งที่ผ่านมาก็คือ พระอธิการพูนศักดิ์ ขันติปาโล เพิ่นก็ได้บำเพ็ญเพียรก่อร่างสร้างตัวมาไว้ เพิ่นก็ได้มรณภาพไปแล้ว ปัจจุบันก็ครูบาน้อยอยู่ ปรากฏว่าไปเห็นศาลา ซึ่งเป็นศาลาที่ทำกิจของสงฆ์ หรือเป็นศาลาที่เวลาฉันข้าว หรือเป็นศาลาพักของญาติโยม เห็นแล้วฝาต่างๆ ก็คือร้าวพร้อมที่สิแตกม้างพังลงเบิด เบิ่งนะครับ ก็พ่อแม่ครูอาจารย์ว่าก็อยากปรับปรุง ครูบาน้อยก็ยังว่า เอ้า ก็เลยนำมาให้ชมว่าหากผู้ใดเคยไปวัดถ้ำขามเวฬุวัน อำเภอคอนสาร ชัยภูมิ ก็ไปเบิ่งกันเด้อครับเด้อ ไปซอยพ่อแม่ครูอาจารย์ครูบาน้อยเพิ่นอยู่นั่นน่ะ รวบรวมคนละเล็กคนละน้อย หรือผู้ใดเคยไปหาหลวงปู่พูนศักดิ์ ขันติปาโล อดีตเจ้าอาวาสเพิ่นมรณภาพไปแล้ว ซุมื้อนี้ครูบาน้อยเพิ่นอยู่ กำลังปรับปรุงสถานที่ เพื่อสิได้ให้มีสถานที่ญาติโยมนะ หรือสานุศิษย์ได้มีที่พักอาศัยเวลาฝนตก แดด ก็มาบอกข่าวเล่าสิบ ไปซ่อมศาลาซอยกัน อ้าว ขอบคุณ